สวัสดีจ้าชาว TSW <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว TSW ทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้นะมาตามหัวข้อเลยนะ ตัวแทนที่ทำ TSW เนี่ยได้กำไรจริงไหมหรือว่าแค่สร้างภาพ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยหัวข้อนี้กันสวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้ของเพอนะยังไม่ขึ้นว่ามีคนเห็นไลฟ์นี้หรือยังนะถ้าใครเข้ามาแล้วนะ ทักทายกันนิดนึงสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยอ่ะระหว่างนี้นะพอมีเวลาที่จะทำไลฟ์นี้นะคะถึงตอน 6:50 เป้งๆนะคะดังนั้นนะช่วยกันตามเพื่อนให้เร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาคุยหัวข้อที่มันสำคัญกัน สุขอุรา ตามเพื่อนเร็วตามเพื่อนเร็วเพราะว่ามีเวลาในไลฟ์นี้เพียงแค่20นาทีเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนตามมาตามมาตามเพื่อนมาตามเพื่อนมาเดี๋ยววันนี้เราจะเคลียร์ชัดจัดเต็มทุกประเด็นเลยมา ขอให้รวยให้รวย วันนี้ทำเป็นทรงน้องน้ำพุเคลื่อนที่น่ารักน่าชังใช่ไหมล่ะทุกคนตามเพื่อนเร็วตามเพื่อนเร็วเราจะจบเพลงนี้เราก็เริ่มเลยเพราะว่าเวลาเราไม่ได้เยอะนะจ๊ะ เฮ้ ชะตาขาขึ้น อ่ะตามเพื่อนจะตามเพื่อนจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีมาดามเจนนี่ สวัสดีครูน้ำผึ้งพี่เพอเต้นด้วย เดี๋ยวเต้นแค่นี้ก็มีเสน่ห์ไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่าเต้นนี่เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวครูสิตาปวดหัวแย่บอกเลย <laughs> แซวแซวแซว สวัสดีค่ะสวัสดีครูนัดดาสวัสดีคุณน้ำผึ้งบอกว่าพี่เพอหล่อมากค่ะพูดดีเพิ่มไปเลย300ล้านไมล์ สวัสดีคุณนิสาสวัสดีคุณแพนสวัสดีคุณนิตยาสวัสดีครูมะเหมี่ยวจ้าสวัสดีคุณยุ้ยสวัสดีครูพี่เอนะ สวัสดีพี่พสุดหล่อคุณนดาบอกว่าพูดดีอย่างนี้ต้องเพิ่มไปเลย50ล้านไมล์ <laughs> ได้ยินเสียงเพลงคนที่ร้องเพราะมากๆแล้วล่ะนี่เสียงใครเสียงครูสิตาพันรี่เราเองนะ <laughs> ขอให้รวยให้รวย พี่เพอร้องเดี๋ยวนะพี่เพอร้องเพี้ยนค่ะคุณน้ำผึ้งเมื่อกี้ให้ไป50ล้านไมล์ใช่ป่ะหัก300ล้านไมล์จ้ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้นะพอจะมาคุย ให้มันชัดนะเอาให้เคลียร์ให้มันชัดนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวชอบจะไปเริ่มก่อนทุกทีเลยเพลงยังไม่จบอ่ะเดี๋ยวรอทุกคนก่อนรอทุกคนก่อนเรียกมาเรียกมาเร็ว เรานี่เขาเรียกว่าเหมือนกับอยากคุยเต็มที่แล้วเนาะอยากเมาเต็มที่แล้วนะก็ ใจมันจะชอบดึงให้ไปพูดอยู่เรื่อยเลยดังนั้นนะเดี๋ยวเรารอทุกคนก่อนรอจบเพลงเริ่มเลยจบเพลงแล้วเริ่มเลย รีบตามเพื่อนด่วนด่วนจี ชีวิตสุดปัง <laughs> คุณประภาดาบอกว่าหล่อมากค่ะอุ้ยคุณประภาดาพูดดี <laughs> คุณตุ๊กชวันลพัฒน์บอกว่าหล่อสุดแล้วคนนี้โอ้โหพูดถูกใจเดี๋ยววันหลังจะซื้อปูดองไปให้กิน <laughs> สวัสดีโค้ชร่ำรวย สวัสดีสวัสดีเพลงจะจบแล้วจ้าทุกคนอีก20 วินาทีแล้วเข้าตามเพื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้ฟังข้อมูลที่มันสำคัญนะเนาะ หน้าใสมากค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราสิจ้าใช้ไดโวนะไดโว Booster Serum นะคะบวกกับวีต้าสกิน yes อย่าลืมด้วยตามด้วยว่านทิพย์ล้างหน้าแล้วก็พฤกษาทิพย์ด้วยนะจ๊ะไอ้จบแล้วเริ่มเลยเดี๋ยวไม่ทันอ่ะใครมาไม่ทันก็ย้อนฟังเอาละกันนะจ๊ะวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องตามหัวข้อเลยเอาลืมหัวข้อไปแล้วหัวข้อว่าอะไรนะหัวข้อเรื่องของว่าตัวแทน TSW เนี่ยสามารถที่จะสร้างกำไรกันได้จริงๆไหมหรือว่าเขาแค่เหมือนกับเอ้ยโพสต์สร้างภาพอะไรเฉยๆนะตามที่เหมือนกับที่เดี๋ยวนะ คุณเพอเสียงหล่ออ๋อนึกว่าเสียงหายขอโทษโอเคโอเคหรือว่าเอ้ยสร้างภาพหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะวันนี้นะเดี๋ยวเพอจะเอาเขาเรียกว่าเป็นเขาว่าเป็นหลักฐานแล้วกันเขาเรียกว่าเหมือนกับคำพูดเนี่ยมันก็ดูเป็นคำพูดลอยๆเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ยมันก็คือหลักฐานเนาะเพราะว่ามันมีคนเอาไปพูดนะว่าโอ้วันนี้เนี่ยตัวแทน TSW เนี่ยเขาทำ TSW เนี่ยไม่รวยจริงหรอกเขาสร้างภาพกันเพราะว่าเขาเหมือนกับเก็บเงินจากตัวแทนมาแล้วแล้วก็ เอายอดเงินที่ตัวแทนโอนมาให้เขานั่นแหละเนาะแล้วก็ไปโพสให้คนเห็นว่าอุ้ยรวยมากเลยทำธุรกิจขายของออนไลน์แล้วรวยมากเลยแล้วก็ไปหลอกคนมาลงทุนอ่ะ ประเด็นนี้นะมาเคลียร์เอาให้ชัดกันดีกว่านะคะวันนี้เนี่ย ในการทำ TSW เนี่ยคุณจำได้ไหมว่า ครูสิตาบอกว่าในปีที่แล้วของเราเนี่ยในปี 63 เนี่ยนะเรามียอดขายกันทั้งหมดเนี่ย300 ล้านถูกไหมเราจ่ายออกให้ตัวแทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ80 กว่าล้านนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่จะทำให้คุณ รู้ได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจ่ายออกให้ตัวแทนเนี่ย80 กว่าล้านเนี่ยนั่นหมายความว่า ตัวแทนเรารวยจริงหรือเปล่า เนาะซึ่งคนที่พูดเนี่ยนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องดูข้อมูลให้ชัดก่อนจริงๆนะแล้วเขาเข้าไปพูดอะไรที่มันเหมือนกับที่มันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงอะนึกออกปะเขาบอกว่า คนโอนเงินให้กับแม่ทีมนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทของเรา TSW เนี่ยเราทำระบบขึ้นมานะคะเราทำระบบขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตัวแทนเนี่ยไม่เกิดเรื่องของมิจฉาชีพทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวแทนระดับไหนก็ตามแต่จะเป็นบริษัทหรือติดอะไรก็ตามแต่จะลงไปลึกเท่าไหร่ก็ตามแต่เนี่ยทุกคนโอนเงินตรงเข้าบริษัททั้งหมดไม่มีใครโอนเข้าแม่ทีม โอเคป่ะถ้าเกิดโอนเข้าแม่ทีมนั่นหมายความว่าเขาไปซื้อของกระจุกกระจิกกันทุกคนโอนเงินตรงเข้าบริษัทเพราะว่าบริษัทออกระบบนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อป้องกันการเกิดมิจฉาชีพเข้าใจไหมคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีกรณีที่เหมือนกับแม่ทีมรับเงินจากตัวแทนรายย่อยมาแล้วปรากฏว่าแม่ทีมไม่ส่งของให้ตัวแทนรายย่อยทีนี้เนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยคนที่เป็นตัวแทนรายย่อยเนี่ยเราจะไปตามเงินให้เขาเนี่ยมันก็ตามไม่ได้เพราะเขาโอนเงินเข้าคนอื่นนึกออกปะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเซตเป็นระบบนี้ขึ้นมาทุกคนโอนเงินตรงเข้าบริษัทนะคะดังนั้นเนี่ยตัวแทนที่เป็นตัวแทนรายใหญ่หรือตัวแทนระดับไหนก็ตามแต่เนี่ยเขาจะไม่มีเงินของตัวแทนเพื่อที่จะเอามาโพสต์เพื่อที่จะมาหลอกคนมาลงทุนอยู่แล้วคุณนึกภาพออกป่ะทีนี้เนี่ย นี่วันนี้เพื่อเอาไม่ได้มาพูดปากเปล่าวันนี้เพื่อเอาของที่จะต้องให้คุณดูมาด้วย จริงๆแล้วเนี่ยเธอกะจะรอให้จนถึงวันที่งบตัวเนี้ยถูกอัพขึ้นไปที่ DBD ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะแต่ว่า คือใจมันอยากจะโชว์ใจเขาเรียกว่าเหมือนกับคือไม่ได้เรียกว่าอยากจะโชว์นะแต่ว่าอยากจะให้คนที่กำลังจะทำ TSW ในตอนนี้เนี่ยมีความมั่นใจว่าเฮ้ย เราทำทุกอย่างถูกต้องจริงๆเราจ่ายภาษีถูกต้องจริงๆและยอดมันก็เงินมันก็เกิดจริงๆตัวแทนของเราได้เงินจริงๆโอเคป่ะไม่ได้เอามาโชว์เพื่อว่าเฮ้ยเรารวยมากไม่ได้มาเอามาอวดรวยนะแต่ว่าเอามาเพื่อสร้างความมั่นใจให้ทุกคนเคลียร์ไหมคะ อันนี้นะคะจะเป็นยอดเขาเรียกว่าเป็นรายงานสรุปยอดขายและการจ่ายเงินผลกำไรให้กับตัวแทนของเราระหว่างเดือนมกราคม 2563 จนถึงธันวาคม 2563 นะคะ ยอดขายเดือนมกราคมนะคะเดือนปี 63 เนี่ยอยู่ที่ 21,329,938.32 บาทกุมภาพันธ์อยู่ที่ 12,911,496.26 บาทมีนาคมอยู่ที่ 11,770,963.36 บาทและอ่ะ เอาเป็นว่า อันนี้นะอันนี้คือเดี๋ยวเพอจะให้ดูอันนี้คือเดือนมกราคมของเราเนี่ยคือ 21,329,938 ใช่ไหมคะ อันนี้คือแบบพพ30อ่ะแบบพพ30เดือนมกราคม นี่นะคะพพ30เดือน มกราคมเห็นไหมติ๊กมกราคมนะ อันนี้นะคะ ตรงนี้นะ ยอดขายแจ้งไว้ขาดนี่ยอดขายแจ้งไว้ขาดทุกคนมันดูลำบากลำบนเนาะยอดขายแจ้งไว้ขาดอยู่ที่21ล้านตามเลขที่เธอแจ้งเมื่อกี้โอเคไหมคะตรงนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่สรรพากรเซ็นรับเรียบร้อย โอเคป่ะ อ่ะต่อมานะเดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์นะคะแบบพพ30นะกุมภาพันธ์ อ่ะ 12,911,496.26 บาท มีเจ้าหน้าที่สรรพากรเซ็นรับเรียบร้อย เดี๋ยวนะตอนนี้34แล้วโอเค มีนาคม นะ 11,770,963.36 บาท ดูค่ะ สรรพากรเซ็นรับเรียบร้อย อ่ะ นี่นะจ๊ะ เดือน เมษายนค่ะ เมษายน เห็นไหม นี่นะ 20,695,885.34 เจ้าหน้าที่สรรพากรเซ็นรับเรียบร้อยค่ะ อ่ะ พฤษภาคมดูนะคะพพ30นะพฤษภาคม นี่นะคะ 27,045,382.22 บาท เจ้าหน้าที่สรรพากรเซ็นรับเรียบร้อย โอเคป่ะอันนี้อ่ะพฤษภาคม เราเหลือเวลาอีกอ่ะโอเค14นาทีจริงๆอยากคุยยาวแล้วเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวไม่ทันนะทุกคนนะ อ่ะ มิถุนายน 36,579,863.53 บาท ดูเลขค่ะ โอเคนะ เจ้าหน้าที่สรรพากรเซ็นรับเรียบร้อย อ่ะ เดือน กรกฎาคมเห็นไหมนะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวนะพอดีว่าเพอส่องไปตรงนี้เพอก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะเห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวอ่ะ นี่ดู กรกฎาคมนะคะกรกฎาคมเห็นไหมเห็นไหม กรกฎาคมนะ55 ล้านเห็นตัวเลขไหม 55,288,030.44 บาท เจ้าหน้าที่สรรพากรเซ็นรับเรียบร้อย โอเคป่ะ อ่ะ สิงหาคม สิงหาคม สิงหาคมนี่นะเขาติ๊กอยู่ตรงนี้เห็นไหมสิงหาคม ตัวเลขอยู่นี่ค่ะ 33,424,038.25 บาท เจ้าหน้าที่สรรพากรเซ็นรับเรียบร้อย โอเค อันนี้เอาไว้โชว์แค่นี้ก่อน อันนี้ถึงเดือนนี้นะคะรวมยอดขายทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวาคมนะคะ ยอดขายรวมอยู่ที่รับเข้านะอยู่ที่ 334,528,393.89 บาท จ่ายเงินออกให้ตัวแทนนะคะ จ่ายเงินออกให้ตัวแทนทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ อันนี้พอดีว่าเขาไม่ได้เอาตัวแทนที่เป็นทำเป็นนิติบุคคลมาแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเป็น กำไรของบุคคลธรรมดาที่ยังใช้เป็นบุคคลธรรมดาอยู่นะคะ จะอยู่ที่จ่ายออกอยู่ที่เท่านี้ 66,646,038.31 บาท ยังไม่รวมกับคนที่เปิดเป็นนิติบุคคลเพื่อมาทำการขายออนไลน์กับเราเรียบร้อยนะคะ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าล้านเกือบเกือบ90 โอเคไหมอันนี้คือหลักฐานอ่ะทีนี้ประเด็นคืออู้ยอดเงินเข้าบริษัทแล้วตัวแทนอ่ะตัวแทนรวยจริงหรือเปล่า ตัวแทนได้ถึงโอ้โหมีตัวแทนได้ถึง 80 ล้านจริงไหมตัวแทนได้เงินจริงหรือเปล่า นี่ค่ะ อันนี้นะ จริงๆแล้วมันเป็นปึกขนาดนี้เลย อันนี้คือตั้งแต่เราเปิดธุรกิจมานะ ตั้งแต่เราเปิดธุรกิจมา นี่นะคะ อันนี้คือหลักฐานที่เราจ่ายเงินให้กับตัวแทนทั้งหมดนะคะ เป็นรอบๆเนาะ ซึ่งเราใช้ธนาคารกสิกรไทยนะในการที่เหมือนกับตัดเขาเรียกว่าเหมือนกับ cut off นะคะ แล้วก็เป็นโอนอัตโนมัตินั่นเองนะจ๊ะตามระบบเลยก็คือเอาเข้า Excel ปุ๊บแล้วก็โอนเลย เนาะตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงเดือนธันวาคมนะของปีที่แล้วนะ อ่ะซึ่งเดี๋ยวเพอจะถ้าเกิดว่าให้โชว์ทั้งหมดเนี่ยก็คงจะ ไม่ได้ไปไหนกันแล้วเนาะเนาะเพอจะโชว์แค่แบบบางส่วนแล้วกัน อันนี้นะคะ รายละเอียดการชำระเงินนะ อันนี้เราปริ้นออกมาจากนี่นะธนาคารกสิกรไทยนะคะ อันนี้เป็นรอบนะคะ เป็นรอบกำไรนะคะของวันที่ 25 พฤษภาคมถึงวันที่ เดี๋ยวนะ อันนี้คือรอบมาดูตรงไหนแป๊บนึงนะ ขอส่องแป๊บนึงว่ามาดูตรงไหน อันนี้จะเป็นรอบ 24 ที่เรามีการโอน นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้คือรอบวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ นี่มีการจ่ายออกอยู่ที่ นี่ค่ะ ตัวเลขดูตรงนี้ 444,229.61 บาท โอนออกให้ตัวแทนนะ ซึ่งมีstatement ในการโอนทั้งหมดว่าโอนให้ใครไปเท่าไหร่บ้าง มีหลักฐาน นี่นะคะ อันนี้นะ อันนี้คือรอบที่ 25 นะ โอนออกให้ตัวแทนทั้งหมดนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ อันนี้เราโอนเป็นสัปดาห์นะ โอนทุกวันจันทร์นะคะ อันนี้รอบนี้โอนออกอยู่ที่ 603,825.28 บาท นี่นะคะ นี่นะ โอนออกให้ตัวแทนนะ มีหลักฐานชัดเจนโอนไปตอนวันที่เท่าไหร่ โอนให้ใคร เลขที่บัญชีอะไร นี่ค่ะ อ่ะ วันที่รอบวันที่1มิถุนายนนะนี่ โอนให้ตัวแทนอยู่ที่ 1,220,611.01 บาท นี่นะมีรายละเอียดทั้งหมดนะว่าโอนให้ใครเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ยังไงบ้าง นะครบทั้งหมด อ่ะ ของรอบที่26นะวันที่13กุมภาพันธ์นะเอ้ย13กรกฎาคม นี่ค่ะ โอนให้ตัวแทนนะอยู่ที่ 1,427,742.71 บาท มีหลักฐานการโอนทั้งหมดนะคะว่าโอนให้ใครเวลาเท่าไหร่เลขที่บัญชีอะไรอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย โอเคเดี๋ยวเพอจะถึงเวลาแล้วทุกคนอีกแค่9นาทีเองเราจะต้องไปแล้ว อ่ะ นี่นะคะรอบที่32นะ โอนให้ตัวแทนอยู่ที่2ล้านสัปดาห์นี้นะโอนให้ตัวแทนอยู่ที่ 2,837,768.98 บาท นี่นะคะตัวเลข มีทั้งหมดนะครับมีบอกทั้งหมดนะว่าโอนให้ใครไปเท่าไหร่เลขที่บัญชีอะไร อ่ะ ดังนั้นนะวันนี้นะ คำถาม คือเพอไม่พูดลอยๆนะแต่ว่าวันนี้เรามีหลักฐานมาให้คุณดูเรียบร้อยแล้วอะว่าเอ้ย ยอดมา300ล้านจริงๆแล้วเราจ่ายให้ตัวแทนไปแล้ว88กว่าล้านจริงๆดังนั้นเนี่ยคำถามคือเฮ้ยแล้วตัวแทนของเราถ้าเกิดว่ามีเงินกันอะขนาดนี้แล้วอะแล้วตัวเจ้าของแบรนด์ก็มีเงินด้วยอะ ยอด300ล้านคุณคิดว่าเราจะต้อง เอาแบงค์ปลอมมานั่งตั้งแล้วก็มานั่งหลอกทุกคนเพื่อให้ทุกคนมาลงทุนไหม ก็คงจะไม่จำเป็นถูกป่ะเพราะว่าในเมื่อเรามีแบงค์จริงเราจะเอาแบงค์ปลอม มาใช้ทำไม ถูกป่ะคะอีกอย่างนึงเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยนะ เวลาที่คุณจะเข้าไปทำธุรกิจอะไรสักธุรกิจหนึ่งอะค่ะ เราไม่ควรจะดูด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ควรจะดูที่ตัวเงินอะที่เขาว่าเฮ้ยเขาได้รับจริงไหมหรืออะไรแต่ว่าให้เราดูว่าเฮ้ยเงื่อนไขที่บริษัทให้เราเนี่ยเงื่อนไขที่บริษัทให้เราทำไมตัวแทนเราถึงทำเงินได้จริงทำไมถึงรวยได้จริงเพราะอะไร เพราะเงื่อนไขที่บริษัทให้เนี่ยมันเอื้อที่จะทำให้เขาเติบโตได้ในธุรกิจในการขายบนโลกออนไลน์หรือเปล่าวันนี้เนี่ยเงื่อนไขที่ TSW เนี่ยให้กับตัวแทนของเราเนี่ยคืออะไรคือการที่วันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดบิลหรือไม่เปิดบิลก็ได้นะจริงๆแล้วคุณสามารถเริ่มต้นเป็นตัวแทนแบบที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าก็ได้หรือคุณจะเริ่มต้นเป็นตัวแทนที่สต็อกสินค้ามีการเปิดบิลก็เริ่มต้นเท่าไหร่เริ่มต้นที่ 3,500 อ่ะ 3,500 จนถึง 150,000 แล้วแต่เลย จะเปิดถ้าเกิดเปิดบิลใหญ่ก็ได้กำไรเยอะขึ้นเปิดบิล เล็กหน่อยก็ได้กำไรน้อยลงก็แค่นั้นเองนะซึ่งเงื่อนไขที่เราให้กับตัวแทนของเราคือเฮ้ยคุณเปิดบิลครั้งแรกเพียงแค่ครั้งเดียวและการเปิดบิลของคุณเนี่ยสามารถที่จะคละสินค้าได้นึกออกปะคุณไม่จำเป็นจะต้องเฮ้ยเปิดบิลตัวนึงไปเลย 150,000 ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณอยากจะได้กำไรเยอะจากระบบแล้วคุณคิดว่าคุณมีศักยภาพในการที่คุณจะขายได้คุณเปิดบิล 150,000 คุณสามารถที่จะคละสินค้าอะไรก็ได้ในระบบของเราอันนี้คือเงื่อนไขแรกที่เราให้และเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ้ย วันนี้เนี่ยคุณเปิดบิลไปแล้วเนี่ยครั้งแรก โดยปกติเนี่ยในการขายของออนไลน์เนี่ยเวลาที่คุณไปซื้อของมาขายสมมติคุณไปซื้อของมาขายจากสำเพ็งเนี่ยคุณไปซื้อของมาล็อตแรกเนี่ยคุณซื้อมาเยอะๆคุณได้ส่วนลดเยอะถูกต้องป่ะคุณซื้อมาสักสมมติว่า 5,000 ชิ้นคุณเอามาสต็อกปุ๊บแล้วคุณก็ขายเสร็จปุ๊บครั้งต่อมาคุณไปสำเพ็งใหม่รอบนึงคุณจะไปซื้อของแค่1ชิ้นบอกแม่ค้าที่เขาขายเนี่ยบอกว่าเฮ้ยฉันขอตัวสินค้าเนี่ยต้นทุนราคาเดิมเหมือนฉันซื้อ 5,000 ชิ้นได้ไหม เจ้าของร้านจะต้องไล่คุณออก จากที่ของเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะบ้าหรือเปล่าของค้าของขายจริงไหมถ้าเกิดคุณอยากได้ราคาต้นทุน แบบที่เป็นราคาขายส่งคุณก็ต้องสต็อกสินค้าถูกป่ะแต่ TSW เนี่ยบอกว่าเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรคุณลงทุนเปิดบิลครั้งแรกเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วในครั้งถัดๆมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขายของได้คุณขายของจากที่คุณสต็อกเปิดบิลไปเนี่ยคุณขายหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะ คุณขายหมดเรียบร้อยแล้วแล้วคุณอยากจะ ซื้อสินค้าเพิ่มเพราะว่าตัวลูกค้าของคุณเนี่ย มีการสั่งซื้อซ้ำหรือว่าคุณอยากจะซื้อของเพิ่มนะในระบบของเราตัวระบบบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคุณไม่ต้องเปิดบิลอีกรอบละคุณสามารถที่จะซื้อสินค้าเนี่ยได้ในราคาเรทตัวแทนระดับรายใหญ่เนี่ยเหมือนที่คุณเปิดบิลไว้รอบแรกเลยเราให้ราคาเดิมไม่ว่าคุณจะซื้อกี่ชิ้นก็ตามและเป็นเงื่อนไขที่เราให้คุณตลอดชีพคุณไม่ต้องมีการซื้อ ซ้ำอีกรอบนึงหรือคุณไม่ต้องมีการซื้อรักษาอะไรทั้งนั้นนึกออกปะคือคุณสามารถซื้อเรทราคาเนี้ยได้ตลอดชีพเลย เงื่อนไขที่เราให้ตัวแทนเราอีกคืออะไรปกติเนี่ยตัวแทนในการขายของออนไลน์เนี่ยเขาจะมีเรื่องของ rate ชน rate ถูกปะบางทีเนี่ยคุณเริ่มต้นค้าขายออนไลน์คุณไม่มีทุนคุณเริ่มต้นที่สมมติคุณเปิดบิลมา 3,500 ปรากฏว่าเฮ้ยคุณไปรู้จักคนพม่าอยู่คนหนึ่งคนพม่าเนี่ยเขาอยากจะเอาสินค้า TSW เนี่ยไปเปิดตลาดที่พม่าเขาอยากจะเอาของเนี่ยไปขายที่พม่าเนาะไปขายหน้าร้านของเขาเนี่ยที่พม่าเขาเปิด shop ไว้เลย เขาอยากจะลงทุนในการซื้อสินค้าไปเปิด Super VP สิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าคุณไม่ได้ใช้ระบบเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการขายออนไลน์ทั่วไปเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ rate ชน rate คุณซื้อสินค้าใน rate ราคาที่แพงกว่าตัวแทนของคุณตัวแทนรายย่อยของคุณที่คุณไปแนะนำมาสิ่งที่คุณจะได้คือคุณไม่ได้อะไรเลยเพราะ rate มันชน rate คุณทำงานฟรีถูกต้องป่ะ TSW บอกว่าไม่เป็นไรในเมื่อวันนี้เนี่ยคุณเป็นคนทำงานคุณเป็นคนที่สามารถแนะนำคนที่เป็นตัวแทนรายใหญ่คนนี้มาให้กับบริษัทได้ คุณควรจะได้รับส่วนแบ่งด้วยไม่ว่าคุณจะเปิดบิลเล็กหรือเปิดบิลใหญ่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นโบนัสที่เป็นค่าแนะนำอ่ะที่ทำให้คุณสามารถที่จะแนะนำตัวแทนรายใหญ่มาซื้อของกับเราได้อ่ะ เราให้ด้วยไม่เกิดปัญหา rate ชน rate ไม่เกิดปัญหาเรื่องของมิจฉาชีพไม่เกิดปัญหาเรื่องของว่าเฮ้ยฉันช่วงนี้เกิดโควิดคุณต้องอยู่ในบ้านแล้วคุณไม่สามารถที่จะออกไปส่งของได้บริษัทมีการจัดส่งของทั้งหมดให้ เนี่ยคือเงื่อนไขที่บริษัทให้ นอกนั้นไม่พอในอนาคตถ้าบริษัทมีการออกสินค้าอะไรมาอีก ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะออกสินค้าที่เป็นด้าน digital product นะ รวมทั้งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชัน แล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆ คำถามคือ เฮ้ย ตัวแทนจะต้อง ถ้าเกิดว่าฉันจะอยากจะขายซอฟต์แวร์ด้วย อยากจะขายแอปพลิเคชันด้วย อยากจะขายสินค้าดิจิทัลด้วย ฉันต้องลงทุนเพิ่มในระบบ TSW ไหมคำตอบคือไม่ต้อง คุณไม่ต้องลงทุนใดๆเพิ่มในระบบ TSW ถ้าคุณเคยเปิดบิลไม่ว่าจะเป็น small medium large VIP super VIP คุณเปิดบิลระดับไหนก็ตามแต่ หรือแม้กระทั่งคุณเป็นตัวแทนที่ไม่สต็อกสินค้า เมื่อเราออก Product ใหม่ออกมาแอปพลิเคชัน สินค้าดิจิตอลซอฟต์แวร์ ตัวแทนของเราสามารถที่จะขายได้เลยโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าและไม่ต้องลงทุนเพิ่ม เคลียร์ไหมดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้ใครรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวแทน TSW เนี่ยทำไมเขาทำแล้วเขาถึงได้เงินจริงกันทำไมเขาทำแล้วเขาได้เงินกันจริงไหมนะหรือเป็นเงินสร้างภาพ วันนี้เพิ่งเอาหลักฐานมาให้ดูทั้งหมดแล้วนะคะ รวมทั้ง แล้วมันมีปัจจัยอะไรที่สนับสนุนที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้จริง ก็เพราะว่าระบบเรามีเงื่อนไขให้คุณแบบนี้ไง เข้าใจความหมายปะนี่คือสาเหตุว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงทำเงินกันได้ แล้วทำไมเขาถึงสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เร็ว เพราะว่าเงื่อนไขที่บริษัทให้อ่ะมันเป็นเงื่อนไขที่เขาเรียกว่า คือถ้าคุณลงมือทำอ่ะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จอ่ะ เข้าใจความหมายไหมคะ ดังนั้นนะวันนี้นะสำหรับการตอบโจทย์นะในเรื่อง ที่หัวข้อที่มาคุยวันนี้นะคะก็น่าจะตอบคุณได้แล้วนะ ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะมั่นใจกับระบบ TSW ได้หรือไม่ หลายๆคนเนี่ย ไปฟังกระแสข่าวมาบอกว่าเฮ้ยคนนู้นคนนี้เขาไปออกข่าวเขาบอกว่าเนี่ยธุรกิจ TSW เขาบอกว่าเนี่ยเราหลอกลวงหลอกคนมาลงทุน แต่วันนี้เนี่ยคือเงื่อนไขที่บริษัทให้ไง คุณคิดว่าไอสิ่งที่มาพูดทั้งหมดเนี่ย ทุกคนยืนยันได้ที่เข้ามาฟังพร้อมกันเนี่ยทุกคนยืนยันได้ถูกไหมว่ามันคือความจริง ถูกต้องไหมคะนี่คือเงื่อนไขที่บริษัทให้ ดังนั้นเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จมีมากมาย คนที่ไม่ประสบความสำเร็จและพร้อมจะโทษทุกสิ่งทุกอย่าง มีหยิบมือแต่ว่า สื่อโซเชียล ฟังคนเพียงแค่หยิบมือที่ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จนะทำไมคุณไม่ฟังคนกลุ่มนี้บ้าง ดังนั้นนะคะวันนี้นะเรามีผลลัพธ์มากมายที่เป็นตัวแทนของเราที่สามารถประสบความสำเร็จจากระบบได้ สัมภาษณ์สิ สัมภาษณ์ นะคะดังนั้นวันนี้นะถ้าใครไม่มั่นใจฟังคลิปนี้แล้วดูหลักฐานที่เพอเอามาให้คุณดูในวันนี้นะถ้าเกิดยังไม่มั่นใจอีกอุ้ยหลักฐานปลอมหรือเปล่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากคุณรอเลยนู่นพฤษภาคมนะพฤษภาคมนะข้อมูลทั้งหมดที่เพอโชว์คุณในวันนี้จะขึ้นไปอยู่ในเว็บไซต์ DBD นะคุณไปดูงบดุลได้ข้อมูลทั้งหมดตามนี้เลยเป๊ะนะแม้กระทั่งตัวเลขทศนิยมก็เป๊ะ โอเคนะทุกคนดังนั้นนะคะจบ50พอดีคลิปนี้เพอไปแล้วนะหวังว่าจะสามารถเคลียร์ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันถูกต้องจริงๆหรือเปล่านะคะแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ มาเร็วไปเร็ว